สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะสิสตอรี่ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเกี่ยวกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวของสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าเพิ่งไปสัมภาษณ์มาเพิ่งผ่านแล้วก็เพิ่งได้ตัวพาสปอร์ตกลับมานะคะ ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราผ่านอ่ะเราจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนอื่นๆได้รู้ เดี๋ยวนี้การขอวีซ่าไปอเมริกาค่อนข้างยากนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังจะขอวีซ่าเนาะก็เริ่มแรกเลยเนี่ยหาข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่าวีซ่าท่องเที่ยวทำยังไง ต้องกรอกใบสมัครแบบไหน ข้อมูลพวกนี้ค่ะเราก็จะไม่ได้ลงรายละเอียด เพราะว่ามันมีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วเราก็สามารถหาข้อมูลได้ตามเว็บไซต์ต่างๆ เรื่องที่สำคัญที่จะเตือนข้อแรกก็คือ หลังจากกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ แล้วนะคะกรอกข้อมูลแล้วได้วันนัดแล้วเนี่ยคอยเช็คอีเมลด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีสถานทูตเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เราเวลาเขาจะเปลี่ยนแปลงเวลาสัมภาษณ์หรือว่าวันสัมภาษณ์อย่างของยิ้มอะใช้เอเจนซี่ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีมันจะมีข้อความเข้ามาในมือถือสรุปว่ามีการเลื่อนสัมภาษณ์จะเลื่อนจากต้นเดือนไปกลางเดือนเนี่ยคือเขาจะไม่ได้มาคอยเช็คให้เราเนาะอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงเอเจนซี่กันต่อก็คือที่ยิ้มใช้เอเจนซี่อะค่ะเพราะว่ามันเกิดจากความนอยของเราเองด้วยเพราะเรารู้สึกว่าเออเราไม่เคยขอ วีซ่าอเมริกาด้วยตัวเองเนาะเราก็เลยแบบเอาความสบายใจ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยเพราะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรให้เราเท่าไหร่ แล้วก็ตัว ดี เอส ที่เขากรอกให้เราอ่ะก็ผิดพลาดเยอะ ถ้าเราไม่มาเช็คอ่ะอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดพัทลุงอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราทำอะไรอ่ะเราต้องคอยตามตลอดว่าเออ นี่นะคะ มีข้อความเข้ามานะคะ เช็ควันให้หน่อย ต้องบอกให้เขาแบบเช็ควันให้เรื่อยๆ เพราะว่าเรากลัวว่ามันจะมีการเลื่อนเวลาเปลี่ยนแปลงเวลาสัมภาษณ์แล้วเราไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้คอยเช็คให้เรา ตามตัวยากมาก คือต้องโทรอ่ะ แต่คือถ้าโทรเขาก็คุยดี เขาก็ให้ข้อมูลเรา ความที่ว่าเขาก็อาจจะเป็นเจ้าใหญ่ลูกค้าเยอะด้วย เพราะฉะนั้นเราจะให้เครดิตเอเจนซี่เราแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พออีก ห้าสิบ เราจะให้ตัวเอง เพราะว่าเราทำการบ้านเรื่องข้อมูลการสัมภาษณ์ เราซ้อม เราเตรียมเอกสารต่างๆไปครบ จริงๆอะทำด้วยตัวเองได้ถ้าเป็นคนหาข้อมูลแน่นๆนะแล้วก็แนะนำว่าทำด้วยตัวเองดีกว่า เนื้อหาใน ดี เอส ของเราเนี่ยที่เอเจนซี่กรอกให้อ่ะเขียนไม่ยาวมากแบบ paragraph เดียวอ่ะเออว่าเรามีธุรกิจสองอย่าง หนึ่ง เรามีหน้าที่ทำอันนี้นี้ สอง เรามีหน้าที่ทำอันนี้อันนี้อันนี้ แล้วก็เขียนปิดท้ายเป็นประโยคเดียวว่าเราจะไปเที่ยวกับคุณแม่เพื่อฉลองการเรียนจบปริญญาโท แค่นี้เองสั้นๆเลยเออเขียนไปแค่นี้ แล้วตอนแรกเราอะไปดูรีวิวไปอ่านรีวิวต่างๆในกลุ่มในอะไรอย่างนี้ เราเห็นเขาเขียนกันยาวมาก เราก็แบบ จะรอดเป้าวะ แต่ก็คือก็ไม่รู้จะเขียนอะไรให้มัน detail มากมายอะเนาะ ก็เรื่องกรอก ดี เอส เนี่ยก็แล้วแต่คนเนาะ ถ้าคุณสบายใจที่จะกรอกข้อมูลรายละเอียดทุกอย่างไป ก็แล้วแต่ แต่เรารู้สึกว่าสั้นกระชับดีกว่า อย่างเช่นคุณทำงานอะไร ทำมากี่ปี ได้เงินเท่าไหร่ แล้วก็จะไปอยากไปทำไม เรารู้สึกว่ามันก็ครอบคลุมทุกอย่างแล้ว เพราะเขาก็อยากจะดูว่าเรามีความผูกพันกับที่ประเทศไทยพอไหม เรามีเงินที่จะ support เราตัวเราเองเพื่อไปเที่ยวได้ไหม เอกสารที่ยิ้มเตรียมไปนะคะ ก็มันจะมีเอกสารหลักๆ คือเนี่ยเราเอาไปสองแฟ้มแบบนี้ แฟ้มแรกก็คือจะเป็นเอกสารหลักๆที่แบบสำคัญมากๆเนาะ มันก็จะมีตัวพาสปอร์ตเล่มเก่าเล่มใหม่ แล้วก็ใบนัดสัมภาษณ์ อันนี้ยื่นประเภทวีซ่าอะไรนู่นนี่นั่น มันจะเป็นอย่างเงี้ยตารางตาราง แล้วก็จะมีไอ้ใบที่เรากรอกที่มันเรา submit ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ไปก็จะเป็นแบบหน้านี้เป็นเป็นอย่างนี้ที่เราต้องปริ้นไปเนาะ แล้วก็หลักฐานการจ่ายเงิน อ่าใบแบบสลิปการจ่ายเงิน รูปถ่ายที่เราไปถ่ายมาเนาะ ก็เอาไปด้วยนะคะ อันเนี้ยสำคัญ แล้วก็รูปถ่ายแนะนำให้ถ่ายก่อนวันจริงไม่เกินหกเดือน เพราะว่าพอไปถึงเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่ถามว่ารูปนี้ถ่ายมานานหรือยัง ถ้าสมมุติว่าเราบอกโอ๊ยนานมากจำไม่ได้แล้ว หรือว่าเขาเห็นว่ารูปมันมีความแตกต่างจากตัวจริง เขาก็อาจจะให้เราไปถ่ายรูปใหม่ ซึ่งที่นั่นมันก็จะมีตู้ให้ถ่ายรูป แต่ว่ามันจะเสียเวลาเราไง เราก็เตรียมตัวไปให้พร้อม อย่าลืมไปเช็คด้วยนะคะว่าเขาจะเอารูปกี่นิ้วพื้นหลังสีอะไร เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงก็ได้ แฟ้มที่สองก็จะเป็นพวกเอกสารเพิ่มเติม ที่เราอ่ะเป็นคนเอาไปเอง ก็จะมีแบบหน้าวีซ่าของคุณแม่ คุณแม่ได้วีซ่าแล้วที่จะไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็ statement ธนาคาร เราไม่ได้ขอ bank guarantee นะ เราขอแค่ statement เพราะเรารู้สึกว่าเงินมันก็ครอบคลุมที่เราจะเอาไปเที่ยวได้ plan เที่ยวอันนี้เอเจนซี่เขาปริ้นมาให้ แล้วก็ส่งมาให้ทางไปรษณีย์ ก็ไม่มีอะไรเลย ก็เป็นภาษาไทยหมดเลย อืม ประมาณนี้ เราทำเองก็ได้นะ อันเนี้ย แล้วก็เราเอาพาสปอร์ตเก่าของคุณแม่ทุกเล่มไป เผื่อเขาจะขอดู เราก็จะบอกว่าคุณเนี่ยคุณแม่เป็นคนชอบเที่ยวนะ ไปแต้มมาแล้วหลายหลายประเทศมาก หลายทวีปมากอะไรอย่างงี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ขอดู ใบจบปริญญาโทจากจีน เล่าให้ฟังก่อนว่าเราเคยเข้าอเมริกาตอน สิบสอง ปีที่แล้วไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งพาสปอร์ตเล่มนั้นมันหายไปแล้วจ้า <laughs> ก็เลยแบบเหมือนไปรื้อเอกสารอะไรอย่างเงี้ยมา แล้วก็เลยไปเจอแบบใบ certificate มานานมากแล้วอะก็เลยเอาไปด้วยเผื่อเขาถาม หลักฐานการทำงานของเราทำเป็นรูปปริ้นรูปไป มีที่ดงที่ดินเราก็ปริ้นไปเหมือนกันเผื่อๆแต่ว่าแยกชุดให้เรียบร้อย แล้วก็มีทะเบียนบ้านของเราเอง แล้วก็เล่มรถ อันนี้เป็นเผื่อๆเลยอะเผื่อเขาถามว่าแบบเราจะได้บอกว่าเออเรามีบ้านมีรถนะ คิดเองเตรียมเองจากการหาข้อมูลในเน็ตต่างๆ เตรียมพร้อมไว้เพื่อความสบายใจ หลักๆก็จะมีเท่านี้สองแฟ้ม การแต่งกายเราก็ใส่เสื้อตัวนี้แหละ เออใส่เสื้อแล้วก็เป็นกางเกงยืดๆที่สีขาว แต่ว่ามันจะใส่สบายๆขาบานนิดนึง แล้วก็รองเท้าหุ้มส้น ไม่ได้ ทางการขนาดนั้นอะไรเงี้ย อันนี้ส่วนตัวเองนะ รู้สึกว่าการใส่สูทมันค่อนข้างดูจงใจไป เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องลุคนั้นเพื่อเพื่อที่ดูน่าเชื่อถือ แล้วว่ามันอยู่ที่การตอบคำถามการพูดของเราด้วย ทีนี้วันที่ไปสัมภาษณ์เนี่ย เราก็ไปเองเนาะนั่ง บี ที เอส ไปลงสถานีลุมพินี ทางออกไหนจำไม่ได้แล้วอะแต่ว่าจำได้ว่ามันจะมีตึกใหญ่ๆ แล้วก็มีศาลพระพิฆเนศตั้งอยู่ แล้วเราก็เห็นมีผู้ชายคนนึงเขาไปยืนไหว้แบบยืนไหว้ขอพรอยู่ เราก็เลย เดินเดินเดินเข้าไปแล้วก็ลองขอดู แต่เราขอแค่ว่าถ้าดวงเราสมพงษ์กับอเมริกา ถ้าไปแล้วเรา happy มันดีมันปลอดภัยขอให้เราได้ไป แต่ถ้าเราดวงไม่สมพงษ์กับอเมริกา ก็ขอให้เราไม่ได้ แต่ว่าขอให้เราไม่เสียความรู้สึกมาก เพราะว่าตอนที่เราอ่านรีวิวอะคนที่ไม่ผ่านเขาค่อนข้างน้อย การที่เราโดนปฏิเสธอะบางทีมันมันก็รู้สึกแย่เนาะ เออเราก็บอกว่าขอให้แบบจบกันด้วยดี ไม่ไม่ติดใจไม่ไม่แค้นเคือง ก็ขอไปแค่นี้แล้วเราก็เดินออกมา แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย จริงๆนั่งวินก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเดินเพราะว่ามันจะผ่านตลาดที่มันมีที่ฝากของอะ่ะเราจะมีของขายเยอะแยะเลย พอเดินผ่านตลาดนัดมาจนจะสุดตลาดนัดอะจะมีคุณลุงคนนึง แล้วก็มีโต๊ะเขียนว่ารับฝากของ คือคุณลุงคนนี้เพื่อนเราที่เคยไปสัมภาษณ์ตอนสองปีที่แล้วอะเออนางเคยฝากของกับลุงคนนี้ แล้วลุงจะมาไหมอะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันตั้งสองปีแล้วนะโว้ยลุงมาจริงๆด้วยเราก็เลยฝากของไว้กับลุงว่าหนึ่งร้อยบาท แต่เหมือนเห็นคนที่เขารีวิวเขาก็บอกว่ามีร้านกาแฟที่ฝากในราคาห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูเนาะก็ฝากกระเป๋าไว้แล้วเราก็หิ้วแฟ้มพวกเนี้ยไป แต่ว่าใส่ในแฟ้มใส ใส่ในแฟ้มใสเนี่ยก็บัตรประชาชนแล้วก็มือถือเอาไปด้วยเนาะก็เดินไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วสถานทูตก็จะมีคนแบบเข้าแถวพอเราไปถึงเราอย่าเพิ่งไปเข้าแถวกับเขาให้เราเดินไปหาเจ้าหน้าที่เขาจะขอดูพาสปอร์ตเพื่อดูว่าเราไปถูกวันไหมมันมีชื่อของเราไหมในเวลาที่ตรงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเช็คเช็คเสร็จแล้วเขาก็จะแปะเหมือนสติกเกอร์ตรงเนี้ยยาวๆอ่ะแปะมาให้เราแล้วก็ให้เราอ่ะไปต่อแถวแล้วไอ้ใบสติกเกอร์ตรงเนี้ยมันเหมือนมันเป็นรหัสไปรษณีย์หรืออะไรสักอย่างเขาบอกว่าให้ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็เอามือถือถ่ายรูปไว้ทีนี้เราก็ต่อแถวอยู่ข้างนอกสถานทูตจะมีพี่รปภบอกว่าโอเค ให้เอาสิ่งของที่มีถ่านที่เป็นไฟฟ้าหรือหูฟงหูฟังก็ไม่ได้นะให้เอาออกไปให้หมดไปฝากเพื่อนหรือไม่ก็เอาไปเก็บในรถแล้วเราก็บอกให้เราปิดมือถือเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในเขาจะให้เข้าไปทีละประมาณสามคนสี่คนเข้าไปแล้วเขาก็จะให้วางของตรงตะกร้าแล้วเขาก็จะเอากระเป๋าเราเข้าไปสแกนพอเข้าไปสแกนเสร็จตัวเราอ่ะเขาก็จะให้ไปยืนกลางแขนเขาก็จะสแกนสแกนสแกนว่าเรามีวัตถุต้องสงสัยอะไรไหม ผ่านแล้วก็เดินเข้าไปข้างในได้เลยพวกกระเป๋าหิ้วผู้หญิงอะค่ะ เข้าไปได้กระเป๋าผู้ชายอะไรเงี้ยก็เข้าไปได้แค่มันอย่ามีของที่เขาห้ามนำเข้าไป ถ้าเราไม่อยากเสียเวลาเราก็เตรียมตัวมาให้พร้อม พอเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะมีเส้นสีแดงๆให้เดินตาม มันก็จะมีที่นั่งที่แบบอยู่นอกตึกให้นั่งรอ จะมีเจ้าหน้าที่เขาขอรูปเราสองรูปแล้วก็รูปให้เขากับพาสปอร์ตเขาก็จะเช็คแล้วเขาก็จะเหน็บรูปของเราไว้กับพาสปอร์ต เราอะได้คิวเก้าโมงใช่ไหม แต่ว่าเราไปถึงประมาณแปดโมงเขาก็บอกโอเคนั่งรอก่อน แต่เรารอไม่นานเราก็ได้เข้าแล้วนะ เพราะว่าทุกคนอะเหมือนมาก่อนเวลากันหมดเลย คือเขาอะให้เอานาฬิกาธรรมดาเข้าไปได้ เราก็ไม่ได้เอานาฬิกาไป แล้วที่ตรงนั้นเขาก็ไม่มีนาฬิกาให้งงเหมือนกันทำไมเขาไม่แบบเอานาฬิกาติดไว้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเคนที่มีสัมภาษณ์รอบแปดโมงห้าสิบถึงเก้าโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะเขาก็จะเรียกเออให้เข้าไปต่อแถวได้เลยค่ะ แล้วก็เข้าไปข้างในทีเนี้ยมันก็จะเป็นห้องแอร์แหละเราก็จะเห็นแล้วข้างในมันก็จะมีตู้ถ่ายรูปมีคอมพิวเตอร์สำหรับคนที่แบบยังกรอกเอกสารอะไรไม่เรียบร้อยพอต่อแถวไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะมีช่องเหมือนแบบช่องธนาคารอะที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนไทยเขาจะคอยดูเอกสารเราก่อนเอกสารนี่หมายถึงว่าก็ดูพาสปอร์ตดูรูปถามว่าแบบถ่ายรูปมานานหรือยังเคยมาอเมริกาแล้วหรอพาสปอร์ตหายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยในที่เขาเคยที่เขาถามเรานะถามเสร็จเขาก็ให้สแกนนิ้วเสร็จแล้วเขาก็จะให้ไปอีกช่องนึงช่องแบบริมริมอีกฝั่งนึงเอาบาร์โค้ดที่เราได้ตรงเนี้ยเอาไปให้คนที่ช่องนั้นนะสแกนแล้วก็ยื่นไปให้เขาสแกนแบบนี้ได้เลยแล้วก็กลับมาต่ออีกแถวนึงแถวเนี้ยมันจะเตรียมตัวเพื่อเข้าไปในช่องสัมภาษณ์แหละคือมันอยู่ใกล้กันมากเลยทุกคนเพราะฉะนั้นมันแบบได้ยินกันอะเออเราก็ไปต่อแถวสัมภาษณ์ด้วยความรู้สึกที่ว่า ตุ้มตุ้มต่อมต่อมเวอร์อืมทุกอย่างที่ที่เราเตรียมตัวมามันกำลังจะได้ใช้ ยังไม่ได้เล่าเลยว่าเตรียมตัวยังไง ก็ตอบคำถามเนาะเราอะเก็งคำถามที่เขาน่าจะถามไว้ แล้วเราก็ทำฉลากที่เขาจะถามแน่ๆนะทุกคนคือไปทำไม ไปกับใคร แล้วคุณทำงานอะไร ยังไงสามคำถามเนี้ยก็ถามแน่ๆ เราก็เตรียมเตรียมไว้เก่งๆไว้ แล้วเราจับฉลาก แล้วก็เอาขึ้นมาเพื่อแบบหัดตอบอะให้มันดูคล่องอะเรารู้สึกว่าการที่เราไปแล้วแบบเออ ไปนึกไปอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่น่าเชื่อถือใช่ไหม เราก็เลยซ้อมเลยจ้ะ เป็นคนชอบเตรียมตัว ถ้าไม่เตรียมตัวจะแบบไม่ไหวอะเอออยู่ไม่ได้ ตัดภาพมาตอนอยู่ในแถวใช่ไหม วันนั้นนะคะมีสี่ช่อง ก็คือเป็นเป็นท่านกงสี่คน ก็ขอเรียกท่านกงไปก่อนเนาะ ขวามือสุดจะเป็นท่านกงที่เป็นฝรั่งผมบลอนด์แต่เหมือนเขาจะสัมภาษณ์เฉพาะคนที่เป็นนักเรียนวีซ่านักเรียนหรือว่าวีซ่าทำงาน คือแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะ ที่เราไปอ่านรีวิวมา เขาก็จะมีคนแบบเป็นมุสลิม เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ย แต่เราไม่เจออะไม่เจอที่ที่คนเขารีวิวกันเว้ย คนที่สัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยวจะมีสามช่องก็คือเป็นผู้หญิงฝรั่งผมดำตรงกลางเป็นผู้ชายใส่แว่นท่าทางใจดี แล้วเขาแบบเหมือนดึงแมสออกมาอย่างเงี้ย แล้วหน้าเขายิ้ม ช่องซ้ายสุดก็คืออ่ะผู้ชายฝรั่งแล้วก็ใส่แว่น แต่ว่าจะดูขรึมขรึมกว่าช่องกลางเออเขาจะสัมภาษณ์เงียบๆเราไม่ค่อยได้ยินเขาว่าเขาสัมภาษณ์อะไร บรรยากาศตอนนี้ก็คือเราจะเห็นทุกคนที่แบบเข้าไปพูดว่าอะไร แล้วก็กลับออกไปอะไรอย่างเงี้ยสองช่องริมอะสัมภาษณ์นานมาก ท่านกงแบบสัมนานมาก คนกลางอะสัมเร็วมาก ถ้าผ่านก็ผ่านเลย ถ้าไม่ผ่านก็คือเร็วมากเช่นกันแบบนับหนึ่งถึงสิบเขาก็ให้ให้พาสปอร์ตกลับเลย เราจะได้ช่องไหนสรุปก็คือผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็เราได้สามช่องกลางหมดเลย เพราะว่าเขาเร็วมาก เออ เราไม่แน่ใจว่าคนข้างหน้าผ่านไม่ผ่านแต่คือเหมือนเขาไปแล้วอะเราก็อ๋อเราแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยท่านกงก็ยิ้ม แล้วเขาก็มองคอม แล้วเขาก็ถามว่าไปอเมริกาทำไมครับ แล้วก็บอกอ๋อไปเที่ยวค่ะ แล้วเขาถามว่าไปกับใครครับเขาพูดเป็นภาษาไทยนะอันเนี้ย เราก็บอกอ๋อไปกับคุณแม่ค่ะ คุณแม่มีวีซ่าแล้ว แล้วเราก็ชูว่าแบบไอ้แผ่นที่เราเตรียมมา แล้วเขาก็มองคอมต่อ แล้วเขาถามว่าเอาทำงานอะไรครับ ทีนี้เราก็รู้สึกว่างานที่เราทำอ่ะ ธุรกิจที่บ้านอ่ะ มันเป็นมันมีศัพท์เฉพาะเยอะ กลัวว่าเขาจะฟังไม่รู้เรื่อง เราก็เลยบอกว่าเออขอตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม Can I speak English นางก็บอกว่าตอบได้เลย เราก็เลยตอบตามที่ซ้อมมาเลยจ้ะคล่องแคล่ว ก่อนหน้านี้คือเขาจะมองคอมแล้วก็ฟังเราตอบใช่ไหม แต่ตอนที่เราตอบเรื่องการทำงานอะคือเขาจ้องเราจริงจังมากเลย คือเราพูด detail ว่าเรามีหน้าที่อะไรในการทำงานเนี้ยไปครบแน่นอน อันเนี้ยจำได้ แล้วเขาก็หันกลับไปมองคอมแต๊ดแต๊ดแต๊ดแล้วเขาก็พูดว่า อ้าว เคยไปเรียนที่กวางโจวเหรอ แล้วก็บอกว่าใช่ เราเรียนแบบ international business มหาวิทยาลัย เขาก็แบบ อ๋อเหรอ อันนี้เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะ เขาบอกว่า เออ เขาว่าอยู่ที่นั่นมาสี่ปี อยู่ที่กวางโจวมาสี่ปี เราก็บอกว่า อ้าวเหรอ คุณอยู่แถวไหน อะไรเงี้ย เขาบอกเขาอยู่แถวจูเจียงนิวทาวน์ แล้วก็ อ๋อ แล้วคุณแบบย้ายมาที่นี่แล้วเหรอ ย้ายย้ายมาที่ไทยแล้วเหรอคะ เขาบอกว่าเขาอะย้ายมาอยู่ประเทศไทยได้สองปีแล้ว ท่านกงสามนี่สัมท่านกงกลับจ้า เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเออขอดู statement หน่อยได้ไหม เราก็ statement อะที่มันเป็น statement เงินเก็บของเราอะเออให้เขาไป คือเราปริ้นไป สอง อันก็คือหนึ่ง statement เงินเก็บ สอง ก็คือ statement ที่เราแบบใช้ประจำเหมือนเขาก็ดูแค่อันอันที่เป็นเงินเก็บเราเป็นหลัก พอดูเสร็จเขาก็ถามว่าแบบรู้จักใครในอเมริกาไหมแล้วบอกว่าไม่มีไม่รู้จัก เสร็จแล้วเขาก็พูดว่าเออ your visa is approved แล้วก็พูดอะไรต่อประมาณว่าเดี๋ยวจะส่งเอกสารไปให้ภายในกี่วันกี่วันอะไรเงี้ยเราก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจฟังแล้วอะแล้วเราก็เลยบอกเออตอบไปเป็นภาษาจีนว่าแบบเซี่ยแบบขอบคุณ แล้วเขาก็แบบบอกว่าเออ再见ลาก่อนพอเราออกมาใช่ไหมเราก็แบบมารับมือถือคืนตอนที่สแกนกระเป๋าอะเขาจะให้ฝากมือถือกับบัตรประชาชนไว้ใช่ปะเขาก็จะให้ไอ้นี่มาแบบเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็มี tag อะ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปไปเอามือถือกับบัตรประชาชนคืน เออ อันนี้ลืมเล่า แต่ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปเอาของที่ฝาก เออ แล้วก็กลับบ้าน ดีใจมากที่ผ่านเนาะ เพราะว่าแบบเครียดยิ่งอ่านรีวิวเยอะก็นอยก็นอยอะไรอย่างนี้ แต่ก็คิดว่าถ้าเจตนาเราดี เงินเราพอ แล้วเราก็มีงงมีงานที่เขามองว่ามันเราก็มีความผูกพันกับทางประเทศไทย เราว่ามันก็มีโอกาสผ่านกันหมดนะ เพราะว่าเราก็โสดไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีสามีที่ไทย เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะสัมภาษณ์วีซ่าอะไรก็ตามของอเมริกาเนาะ ถ้าใครจะสัมวีซ่าท่องเที่ยวก็เตรียมตัวให้ดี แล้วก็ขอให้ได้ไปเที่ยวกันทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณที่มาดูคลิปของเรานะ แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ